สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนพารวยนะคะ วันนี้นะคะแอดก็จะมาสรุปตัวเลขของทุกสำนักนะคะ ที่แอดนะคะติดตามอยู่นะคะ มาให้กับพี่ๆ FC แฟนช่องนะคะ ได้รับชมนะคะ วันนี้นะคะต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่มาสรุปตัวนี้ตัวเลขตัวทุกสำนักให้ล่าช้านิดนึงนะคะ เนื่องจากช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ แอดติดภารกิจนะคะ มีภารกิจเนาะค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มฟังกันเลยนะคะ สำนักแรกค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวนะคะ แอดจะขอขยับนิดนึงค่ะ ในส่วนสำนักแรกนะคะ เป็นของพ่อเซียนเฮียวค่ะ ประจำงวดวันที่1ธันวา65นะคะ พ่อเซียนเฮียวก็ให้เลขมาตามนี้เลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะ เด่นข้างบนเด่นนะคะ เด่น2และ8นะคะ ค่ะ แล้วก็ส่วนล่างนะคะ ดับ4ค่ะ ล่างดับ4บนดับ6ค่ะ ตัวเน้นนะคะของพ่อเซียนเฮียวก็จะมี 95 81 52 29 นะคะ 04 05 20 72 73 85 ค่ะ ตัวที่เน้นหนักๆเลยนะคะ ก็จะเป็น 72 95 และ 85 ค่ะ นี่นะคะ เป็นเลขของพ่อเซียนเฮียวค่ะ ต่อไปค่ะ ในส่วนของเลขของน้องก้าวจอมค่ะ งวดนี้เนาะ ที่น้องนั่งทางในนะคะ เห็นเลขก็จะมีเลข 537 ค่ะ แล้วก็ล่างก็จะเป็น 61 เนาะ มีเลขเพิ่มมาเมื่อเช้าก็เป็นเลข 203 ค่ะ 203 สามารถตัดได้เลยนะคะ 20 หรือว่า 03 ก็ได้นะคะ ตัวนี้เนาะ ตัดได้ทุกเลขเลยนะคะ อันนี้ในส่วนของเลขน้องเก้าจอมนะคะ ต่อไปค่ะ โกเฮงฝันแม่นนะคะ ประจำงวดวันที่1ธันวาค่ะ โกเฮงให้เลขมาที่4151 นะคะ และ 451 ค่ะ ค่ะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นน้องพีมเด็กสื่อพญานาคนะคะ ประจำงวดวันที่1ธันวา65ค่ะ ค่ะ ในส่วนของพ่อน้องพีมนะคะ เด็กสื่อพญานาคค่ะ ให้เลขมาที่851นะคะ และ363เนาะ ส่วน2ตัวให้เป็น57และ59ค่ะ พ่อน้องพีมเน้นให้นะคะ851ค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นเลขภูมินานะคะ วันที่รวยไม่เลิกนะคะ ไปเกี่ยวข้าวช่วยคนมีโชคนะคะ ตอนนี้นะคะ เลขตัวนี้นะคะคือรวยไม่เลิกฝันนะคะ ว่ามีคนแก่ใส่ชุดขาวมาเขียนตัวเลขให้ค่ะ เป็นเลข860และ980ค่ะ ต่อไปนะคะ เลขของพระอาจารย์วัดป่าดงนาเพลินประจำงวดวันที่1ธันวาคม65ค่ะ เลขนิมิตของพระอาจารย์นะคะ906ค่ะ แล้วก็05นะคะแล้วก็61ค่ะ ส่วนเลขธูปนะคะคือ814และ14ค่ะ แล้วก็สุดท้ายค่ะเลขน้องแมวน้อยจับเลขให้นะคะ475และ75ค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้นะคะเป็นเลขของปู่อินดำนะคะทรงฤาษีนารอดนะคะงวดประจำวันที่1ธันวาคม65นะคะให้มาที่เลข925ค่ะแล้วก็508เนาะแล้วก็เลข63ค่ะ ต่อไปค่ะ น้องเบสนาคน้อยนะคะวันที่ปู่ขาวมาประทับร่างค่ะน้องเบสให้เลข810นะคะแล้วก็20ค่ะ แล้วก็มาเขียนให้อีกวันหนึ่งนะคะที่มาบวงสรวงเมื่อประมาณ2วันก่อนเนาะก็ให้901และ01ค่ะส่วนเลขอั้นเขียนให้501และ80นะคะงวดที่แล้วนะคะในส่วนเลขที่น้องเบสเขียนให้นะคะก็เขียน ออกเป็นเลขอั้นที่น้องเบสให้นะคะ ค่ะ แล้วก็ อันนี้นะคะ ในส่วนเลขของยายนาง1,000,000%ค่ะพอดีของแอนนี่มีเป็นเลขตรงกลางโค้งเนาะ ก็จะให้มาที่593 935นะคะ50 55 51นะคะแล้วก็58เนาะส่วนล่างเด่น4รอง6ค่ะให้40 41 46 48นะคะ ยายนางเน้นให้58แล้วก็40นะคะ ค่ะต่อไปค่ะ อันนี้ เป็นเลขริมฝั่งโขงนะคะเป็นปู่ขาวโพนคำและย่าพิมพ์วิลาวันนะคะงวดประจำวันที่1ธันวาค่ะ ในส่วนตัวนี้นะคะให้เด่น9ค่ะแล้วเลขที่พ่อปู่แม่ย่าให้มาก็จะเป็น597นะคะแล้วก็795ค่ะ97และ59ค่ะ ต่อไปค่ะเป็นเลขของพระอาจารย์วัดป่าค่ะซึ่ง วันที่แอดไปขอแนวทางเนาะพระอาจารย์ท่านนั่งทางไหนนั่งกรรมฐานนะคะอยู่บริเวณริมโขงค่ะ พระอาจารย์นะคะท่านบอกว่าแม่ย่านะคะอายุ 3,090 ปีค่ะ เนาะแล้วก็เห็นเลข38ลอยมาค่ะ นะคะ สุดท้ายค่ะ ยังไม่สุดท้ายสักทีเดียวนะคะ อันนี้เลขเป็นเลขของ พระอาจารย์ไข่เม็ดเดียวเดี๋ยวสักครู่นะคะ สักครู่ค่ะ สักครู่นะคะแอดหาไม่เจอ แอดเอาเลขของพระอาจารย์ไปไว้ไหน ค่ะเดี๋ยวผ่านก่อนนะคะปู่ไข่เนาะอันนี้เลขของแม่ชีมีนนะคะ เป็นเลขทะเบียนนะคะ5303ค่ะแล้วก็เลขทะเบียนรถใหม่9103ค่ะแล้วก็เลขฝันว่าสวมกำไลที่ข้อมือนะคะก็จะมี50 57และ97ค่ะ ค่ะต่อไปเป็นเลขของเซียนน้อยพารวยค่ะประจำงวดวันที่1ธันวาคม65ค่ะ ในส่วนของเซียนน้อยพารวยนะคะให้เลขวิ่งมาที่0และ1ค่ะหลักหน่วยให้มา9 3 7 0 6นะคะ เซียนน้อยนะคะ ตัดตัวเลข07 00และ13ออกเลยค่ะเน้นให้ที่19และ16นะคะส่วน03 09 06นะคะ17 10ก็เป็นตัวรองนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะเป็นเลขของคุณป้าดวงเฮงค่ะในส่วนของคุณป้าดวงเฮงนะคะเลขชอบส่วนตัวนะคะก็จะเป็น41และ70ค่ะส่วนเลขทะเบียนรถยนต์นะคะคือ3705ค่ะเลขมอเตอร์ไซค์คือ463ค่ะเลขชอบส่วนตัวอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น585 87 88และ85ค่ะ คุณป้าดวงเฮงเน้นให้ที่7007นะคะแล้วก็0550ค่ะ ต่อไปค่ะเลขของพ่อเซียนบุญหนองคายค่ะวันที่1ธันวาคม65นะคะเด่น บนล่างนะคะตัวนี้ของ พ่อเซียนบุญเนี่ยไปได้ทั้งบนและล่างเลยนะคะ เด่นเน้น2ค่ะรอง7ค่ะ3ตัวนะคะก็จับให้เป็นที่3 4 2นะคะแล้วก็9 7 3ค่ะ เน้นหนักๆก็คือ3 4 2ค่ะและส่วนเลขจับคู่นะคะ9หางนะคะก็จะมี2 4 2 5 2 3ค่ะ73 75 79นะคะ94 95 93เนาะตัวที่เน้นเลยก็จะมี2 4 7 3 9 4 2 5และ93ค่ะตัวที่เน้นเป็นพิเศษชอบเป็นพิเศษเป็นเลขชอบส่วนตัวนะคะก็คือ24และ94ค่ะ แล้วต่อไปค่ะพ่อเรืองปู่ภูมิกกโพค่ะ พ่อเรืองนะคะก็ฟันมาเลยค่ะหางเดียวนะคะ3ตัวค่ะ187ค่ะเนาะส่วนล่างค่ะเน้น48ค่ะให้มาที่18 48 49นะคะเน้น48ค่ะส่วนตัวกันนะคะ01และ47ค่ะ ค่ะในด้านนี้ก็จะเป็นเลขที่เกี่ยวกับพ่อเรืองทั้งหมดทั้งมวลตั้งแต่เริ่มต้นฝันตั้งแต่ต่องวดเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะเป็นเลขของคุณแม่ ฮาเรคีชนะนะคะที่มารำบวงสรวงนะคะถวายนะคะ ปู่อือลือค่ะเนาะรำบวงสรวงครั้งที่1ค่ะให้เลข91และ82มานะคะ ค่ะแล้วก็มีการรำบวงสรวงครั้งที่2ก็จับลูกบอลนะคะได้เลข236ค่ะในส่วนของเลขธูปท้าวเวสสุวรรณนะคะที่วัดจุฬามณีนะคะ ที่แม่ฮาเรคีชนะพบนะคะก็จะเป็น13 19 32และ18ค่ะส่วนเลขลอยมาตามทางก็จะเป็น916 30 80และ81ค่ะตัวที่แม่ฮาเร เน้นให้ก็คือ91นะคะเน้นหนักๆเลยค่ะส่วน13 32และ81เป็นตัวรองค่ะ ค่ะ ต่อไปค่ะ ภูมิโศกม่วงค่ะ เลขภูมิสุขโศกม่วงประจำงวดวันที่1ธันวานะคะอันนี้เลขของคุณพ่อดวงดีค่ะเลขฝันนะคะตีให้415และ915ค่ะ จุดธูปเมื่อวานนะคะได้615ค่ะฝันล่าสุดได้78นะคะ เน้นๆกันเลยค่ะ78นะคะ ต่อไปค่ะ มาเจอกันในส่วนของอาจารย์ไข่เม็ดเดียวนะคะเมื่อเช้าที่เพิ่งเข้าไปพบท่านนะคะ ท่านก็เน้นบนมาให้เลยค่ะ885นะคะและ850เนาะ แล้วก็85และ50ค่ะตัวเน้นก็คือ85นะคะ ส่วนล่างค่ะ เน้น91นะคะส่วน93และ94เป็นเลขดีจากความฝันเพิ่มเติมนะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะแล้วก็เลขชอบส่วนตัวคือ41ค่ะ ค่ะแล้วก็เมื่อคืนนี้นะคะที่ฝันก็คือว่ามีคนนำไข่มาถวายนะคะ 3,508 ฟองค่ะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เลขของน้องนัทแม่มณีนาคีนพเก้านะคะประจำงวดวันที่1ธันวา65ค่ะ เลข3ตัวนะคะ591ค่ะ แล้วก็เลข2ตัวมี4หางค่ะก็จะมี4004นะคะ5995ค่ะ9119นะคะแล้วก็6776ค่ะเน้นไปที่40นะคะ ค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะตัวนี้นะคะเป็นตัวปริศนานะคะปริศนาตัวเลขของ หลวงปู่สื่อพญานาคนะคะแอดก็ตีปริศนาออกมาเป็นเลขตามนี้เลยค่ะปริศนาแรกเนาะ8หาย9ยัง7อยู่นะคะ0ไม่มา1มาถ้า0มา1ไม่มาก็คือ0กับ1มาแค่ตัวเดียวนะคะความหมายของตัวนี้เนาะ แอดตีได้เป็นเลข97นะคะ ส่วนกบมากินเบ็ดงูมากินกบแล้วก็งูมากินงูที่กินกบกบดิ้นไม่ได้แล้วร้องออกออกนะคะแอดตีใส่เลข976ค่ะ ต่อไปค่ะ ในส่วนของ ความฝันของแอดเองนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะของแอดมีตัวเลขเพิ่มเติมเนาะ ในส่วนของแอดเองนะคะแนนพารวยเนาะเลขความฝันค่ะ972นะคะที่ฝันเห็นในหลวงรัชกาลที่9นะคะ ขับ รถยนต์ พระที่นั่งส่วนตัวนะคะ เนาะ แอดก็เน้นที่972นะคะและ90ค่ะในส่วนเลข678นะคะที่ให้มาเป็นเลขวันที่ พระใหม่บอกค่ะพระเข้าโบสถ์แล้วก็บอกเลขตัวนี้มานะคะ ส่วนเลข877ค่ะ เป็นเลขที่แอดล้วงไหที่วัดคำศรีดาค่ะ นะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวเลข2ตัวนะคะ ที่แอดชอบก็คือจะมี90 91นะคะ แล้วก็98ค่ะ ก็ฝากตัวเลขไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็จัดนะคะ ถ้าขัดก็ผ่านค่ะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ สุดท้ายก็จะเป็นเลขของนี่ค่ะ แม่ไรนะคะ วันที่ปู่ศรีสุโธประทับร่างแม่ไรนะคะ ค่ะ ก็จะมีตัวเลขให้เป็นเลข103นะคะ91แล้วก็05ค่ะ10 03 13นะคะ ให้ระวังเลข16ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝันต่องวดค่ะของแม่ไรเนาะ179และ176ค่ะ5040นะคะ และสุดท้ายค่ะ วันที่มาบวงสรวงเนาะปู่มาย้ำก่อนที่จะบวงสรวงค่ะ ล่าง69นะคะ อันนี้ก็คือเป็นความฝันของแม่ไรด้วยนะคะ แล้วก็วันที่ปู่นะคะ มาประทับร่างนะคะ ยังไงก็ <coughs> ฝากตัวเลขแนวทางไว้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอดต้องขอบพระคุณนะคะ FC ทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่รับชมคลิปของแอดนะคะ ถ้าชอบก็จัดนะคะ ถ้าขัดก็ผ่านสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ